สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยพามา เก็บมะม่วงสามฤดูนะคะสามฤดูที่ว่าออกทั้งปีอะค่ะ รุ่นก่อนเขาเริ่มแก่แล้วนะคะนี่ค่ะ ออกเป็นพวงเลย เปรี้ยวสุดๆนะคะนี่ค่ะ ลูกออกตลอดปีนะคะ ดูใกล้หรือไกลใกล้ใกล้ๆนี่ค่ะ ออกทั้งปีนะคะ ลูกเยอะ ดูเป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะนี่ค่ะ แต่พี่ต้อยจะเก็บข้างบน ข้างบนมันเริ่มแก่แล้วอะค่ะ ข้างบนเริ่มแก่แล้ว อันนี้รุ่นหลังนะคะเนี่ยรุ่นออกอีกรุ่นแล้วค่ะเนี่ยค่ะ พวงเล็กๆนี่ค่ะ ออกอีกรุ่นละ เป็นพวงๆเลย แต่ข้างบนนะแก่เดี๋ยวพี่ต้อยเก็บสุกไปแล้วเมื่อกี้สอยสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูสุกกันตรงนี้ลูกใหญ่มากเลยนะรุ่นแรกรุ่นสองถ้ารุ่นเล็กก็รุ่นสามนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รุ่นสองนี่ค่ะ ออกทั้งปีนะ เปรี้ยวสุดๆ แต่เวลาสุกอะเนื้ออร่อยมากเลยนะคะ ไม่เละนะคะนี่ค่ะ อันนี้เก็บได้ก็หลายลูกนะคะ นี่ค่ะห้ามต้องรีบเก็บนะ เพราะว่ากระรอกอะค่ะ มีกระรอกอยู่หลายตัว <laughs> เขาจะมากินนะคะ กินไม่หมดลูกนะ เดี๋ยวพี่ต้อยจะพาไปดูที่กระรอกกิน นี่ค่ะ พี่ต้อยพามาดูที่กระรอกกินนะ เขากินร่วงไว้ใต้ต้นนะ พี่ต้อยเก็บมาโยนไว้ตรงนี้ เขากินบางลูกก็กินเกลี้ยงนะคะ บางลูกก็กินแหว่งนิดแหว่งหน่อย กัดเยอะค่ะ นี่ค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะ รุ่นแรกนะคะ อร่อยค่ะ มะม่วงสามฤดู เนื้อก็จะเปรี้ยวสุดๆนะคะ ดิบอะสุกก็จะหวานอร่อยเนื้อไม่เละนะคะ ค่ะ ออกทั้งปีด้วยนะคะ ปลูกมะม่วงสามฤดูก็ดีนะ ได้กินทั้งปี ค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูมะม่วงสามฤดูนะคะ เปรี้ยวสุดๆนะคะ สุกเนื้ออร่อยไม่เละนะคะ ออกทั้งปีค่ะ ดกด้วยนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกแล้วตอนนั้นกำลังออกช่อก็มีนะคะ ออกทั้งตลอด ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ Thank you for watching. Bye. จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ บาย